รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอมารยาทในการพูดกับผู้ใหญ่ กับพ่อแม่แล้วก็กับเพื่อนค่ะ มารยาทในการพูดกับพ่อแม่นะคะ ควรพูดถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวานมีหางเสียงนะคะ ไม่พูดคำที่แข็งกระด้างค่ะ ไปชมมารยาทในการพูดกับพ่อแม่กันนะคะ ทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ
พ่อคะ พ่อ
ว่าไงลูก
หนูขอตังค์หน่อยค่ะ
พ่อไม่มี ไปเอากับแม่ไป
แล้วแม่อยู่ไหนล่ะคะพ่อ
แม่เก็บผ้าอยู่หลังบ้านลูก
ค่ะ แม่คะ หนูขอตังค์หน่อยค่ะ
จะไปทำอะไรล่ะลูก
เอาไปทำงานค่ะแม่
เดี๋ยวให้แม่เก็บผ้าก่อนได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวหนูเก็บช่วยค่ะแม่
จะเอาเท่าไหร่ล่ะลูก
100ค่ะแม่ พ่อ พ่อ พ่อ
ว่าไงลูก
ขอตังค์หน่อยดิ
พ่อไม่มี ไปเอากับแม่ไป
แม่อยู่ไหนล่ะพ่อ
แม่เก็บผ้าอยู่หลังบ้านลูก
แม่ ขอตังค์หน่อยดิ
จะไปทำอะไรล่ะลูก
โอ๊ยแม่มาเหอะ หนูรีบ
ให้แม่เก็บผ้าก่อนได้ไหม
ไม่ได้เอามา
รอแป๊บนึงนะลูก จะเอาเท่าไหร่ล่ะลูก
100
มารยาทในการพูดกับผู้ใหญ่นะคะ ควรกล่าวคำทักทายค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพไม่หยาบคายค่ะ ไม่มีการชักสีหน้านะคะ แล้วก็พูดมีหางเสียงค่ะ ไปชมตัวอย่างในการพูดกับผู้ใหญ่นะคะ ทางด้านดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ
น้าหนูขอยืมรถหน่อย ไปไหนอะจะไปหาเพื่อนจะไปทำไม จะกลับบ้านดึกนะ
ค่ะ
น้ายืมรถหน่อย ไปไหนอะจะไปไหนก็เรื่องของหนู มาหลบ เออเดี๋ยวออกเองก็ได้ ขับรถดีๆนะ เออน่ะ
มารยาทในการพูดกับเพื่อนนะคะ ควรกล่าวคำทักทายก่อนค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ไม่พูดจาถากถางนะคะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพด้วยค่ะ มาชมตัวอย่างในการมารยาทในการพูดกับเพื่อนกันนะคะ ในตัวอย่างที่ดีและไม่ดีค่ะ
พวกเธอทำอะไรอยู่อะ
นั่งเล่นมานั่งเล่นด้วยกันสิ
ทำอะไรเราขอดูหน่อยดิ อะ เราไปเรียนกันเถอะป่ะ
มา
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรวะ
เรื่องของพวกกูดิ ยุ่งอะไรวะ
ดูดิ
เป็นเพื่อนกันพวกกันดีๆดีวะ
ไม่โว้ย ไอ้พวกปัญญาอ่อน